สายการแข่งวันที่สิบห้า รอบแรก ผมเจอใจร้าว
ชิบหายแล้ว
วันนี้วันที่สิบสี่อีกไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงการแข่งขันนี้ก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้วผมจะมาไลฟ์ให้เพื่อนๆคุณผู้ชมดูนะครับผมฝากเพื่อนมาให้กำลังใจกันด้วยนะครับว่ากายหงิดจะไปถึงรอบชิงได้หรือเปล่าแล้วจะแชมป์ไหมหรือจะคดีพลิกตกรอบแรกโดยใจร้าว มาเชียร์มาลุ้นกันนะเพื่อนๆและณเวลานี้สดๆร้อนๆแม่มดก็ได้เข้ามาให้เราสุ่มใน Black Clover M แล้วเป็นตัวที่ต้องมีเอามา combo กับอัสตาร่างปีศาจอย่างโหดนะครับผมจะเป็นเหมือนกับหน้าปกคลิปนี้เลยนะราชินีแม่มดจะคุมอัสตาให้เอาดาบไปปักหน้าของใจร้าวแบบหน้าปกคลิปเลยทุกคน
เอากูมาฆ่าแท้ๆ
เรามีเวลาสุ่มและปั้นแม่มด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกคนก่อนการแข่งขันจะเริ่มต้นเพราะงั้นต้องรีบครับเดี๋ยวไม่ทันใช้งานลุยกันเลยครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วมาตัว
นี่เป็นคำทำนายที่ไม่มีวันพลาด
เหมือนว่า เทพีแห่งชัยชนะจะยิ้มให้กับผม ขอให้โชคดีใจเรา สิบโลแรกมาเลยไม่หลุดเรทด้วยด้วยกายมาวันแข่งขอดวงมาแบบนี้ด้วยนะเพราะว่าตอนเนี้ยจะแชมป์ไม่แชมป์มาวัดกันที่อย่างเดียวเลยเว้ยทุกคนนั่นก็คือดวงอย่างถ้าเราไปเจอกับมิโนรุรอบชิงชนะเลิศได้เนี่ยเฮ้ยการได้หมด วันนี้ดวงไอ้กายมันมาจริงว่ะ
เจ้าพวกโง่เง่า พวกที่ไม่สมบูรณ์อย่างพวกแกจะไปทำอะไรได้หรือยังไง
จะวัดกันที่ใครที่ตีติด cri และใครที่ตีไม่ติด critical ก็จะแทบจะแพ้ไปเลยนะครับทุกคนและของของพวกเราเนี่ย cri rate ร้อยกว่าๆเยอะๆอยู่แล้วอัตราต้าน cri ก็ทำได้สูงจะอยู่ที่ดวงล้วนๆครับเฮ้ยจะบอกนะว่า สวยทุกคนยี่วันนี้ดวงไอ้กายมันมาจริงว่ะแล้วตอนนี้ผมเริ่มได้ใจผมไปต่อสิบ roll ว่ะแม่มดอีกตัวหนึ่งจะบอกนะว่าการ์ดใบที่สองเฮ้ยไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะไอ้ราชวงศ์ครั้งนี้พี่ให้อภัยเพราะว่าพี่ดวงดีมากๆยังไงล่ะโอเคได้อยู่ไปกันต่อทุกคนแปดสิบ roll ครับท่านแม่ไม่มาหรอไม่เป็นไรเก้าสิบ roll โอเคเริ่มคิ้วกระตุกนิดนึงแล้วแต่ไม่เป็นไรเราได้แม่มดมาสองตัวทุกคนและตัวที่สามก็ยังไม่โผล่มาเฮ้ย การ์ด skill ใบที่สอง โอ้ย เฮ้ย โอ้ เริ่มเหม็นแต่เปิดมาสวยแบบนี้ผมเชื่อว่ามันจะไม่ได้ปูดแต่เป็นได้เปรียบ ใบที่สองเออตัวละครสองการ skill สองแล้วนะครับยังไม่ครบการันตีเลยแล้วตัวที่สามก็อืมน้องมา เฮ้ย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 โอ้โหไอ้แก่มาพร้อมมาร์เลย ร้อยเจ็ดสิบใบแล้วเพื่อนๆก็ไม่ว่ากันการันตีนี้ดวงดีแล้วกดไปเลยทุกคนชิวๆเกลือได้ไม่ว่ากันแล้วใจชื้นแบบนี้ใจชื้นใบที่ร้อยเก้าสิบและเข้าสู่การันตีการันตีครับเพื่อนๆมาแล้วจ้ากรีมัวของแม่มดเอ้ย ผมอยากรู้ว่าว่าตรามันจะเป็นยังไงอ่ะตาของแม่มดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะหรือจะเป็นป่าแม่มด ไม่ใช่อันนี้แน่นอน
この俺様がいれば。
อ่ เอาแล้วกายหงิด <laughs> นี่ครับ ตราของกริมัวแม่มดเหรอ อ๋อ เป็นรูป
私はこの森の女王、
อินทรีป่ะนกอะไรที่อยากคือราชินีป่านี้เป็นแม่ของแม่มดทุกคน
すべての魔女の母なる存在。しかと見せてもらおう。
ฉันคือราชินีของป่าแห่งนี้ ผู้เป็นดังมารดาทั้งปวงแห่งเหล่าแม่มด
แล้วใครเป็นพ่อวะ ได้มาแล้วครับผม ตัวที่สามงานไวมาก หาตัวที่สี่กันต่อเลย ไปยาวรู้สึกว่าครั้งนี้ผมจะเสียกาชาไม่เยอะ ไอพาโทลีลีสแต่จริงๆผมรู้สึกว่าผมเสียไม่เยอะจริง เนี่ยการไปที่สาม ครับ หรือว่าลางสังหรณ์ผมผิดพลาดไป เทพีแห่งชัยชนะ เริ่มไม่ยิ้มแล้วเดยิ้มแหละแต่เป็นสยะยิ้มแล้วอันเนี้ยว่าสยะยิ้ม แม่มด ผมบอกแล้ว ยังไงทุกตัวละครที่เข้ามาเพื่อนจะต้องได้เห็นหน้า ไอเวนนี่ไอเคียโตะไอซน แม่มดมาสองตัวเลย ตามแม่พวกเองมาได้แล้ว การ์ดไปสามเออ ได้อยู่ได้อยู่ ตัวละครตัวที่สี่ ชาลอตว่ะเพื่อนๆตัวที่สี่ครับตัวที่สี่ครับโอ้ยแก๊งพาทีเดตมาก็ขยันมาเหมือนกัน อัพขึ้นร้อยดาวแล้วเนี่ยแต่ละตัวในแก๊งเนี่ยแม่มดตัวที่สี่เองหายไปนานแล้วนะ เออ อีกสองตัวแม่มดเราห้าดาวแล้วจบ อีกอีกตัวเดียวอ่าสวย อีกแค่ตัวเดียว ไปถึงการันตีเลยไหมหรือว่าไม่ถึง หรือว่าไม่ถึงโอ้ยจะได้เป็นเจสมาทำไม bro ก็ถือว่าดีนะทุกคน เท่ากับว่าแม่มดเราห้าดาวในสองการันตีแรก ไม่ถึงด้วยไม่ถึงด้วย ไม่ถึงด้วย แต่มาขนาดนี้อีกยี่สิบโล การหยิบสุ่มเกินไปเลยหนึ่งตัว รับแม่มดการันตีเลยจ้า yes สวยไปตอนที่การสเกลเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ นานี่ เกมเกมเหลี่ยมเกมเหลี่ยมทุกคนมันไม่มีมันไม่มีตู้กาชาการของแม่มด What? ไม่มีจริงเฮ้ย นานี่ ไม่มีทางเลือกต้องเดินหน้าต้องสุ่มสดจนกว่าการ์ดจะห้าดาวสิ้นหวังมาเปิดด้วยสิ้นหวังเริ่มทอขาดกี่ใบเนี่ยทุกคนโอ้โหและแม่มดขยันมาด้วยพอตัวผมครบแล้ว เหตุการณ์คุ้นๆจากที่ไม่ควรจะเสียตั๋วเกินห้าร้อยใบพันสองร้อยใบอาจจะไม่พอถ้าดวงผมแย่เหมือนตอนสุ่มหาการ์ด skill จูเลียต เอาละทุกคน เหม็น เหม็นมากเหม็นจริงและขาดอีกตั้งสามใบเพื่อนๆรั่วเลย โอ้ หยาบจัด โอ้ยเวนเจนส์โบจะห้าร้อยใบแล้วเพื่อน ห้าร้อยใบแล้วอ๋อ แย่แล้วทุกคน หยาบมากๆโอ้โหเจ็บปวดแต่ต้องไปการ์ดเออสี่ใบแล้วอีกแค่สองแต่เหนือจะไม่ง่ายเท่าไหร่นะอ่าแม่มดกูจะมียี่สิบกว่าตัวเหมือนตอนจูเลียสไหมนะครับทุกคนเอ้ยการ์ดอีกสองใบ หกร้อยใบแล้วครับพี่น้องเฮ้ยไปเนี่ยโอ้ไอ้เลวโปไอ้กระจอกโอ้โหทุกคนชิบหายแล้วขาดอีกตั้งสองใบเออไม่ไม่อยากได้ไม่ต้องมาแล้วฮึบฮึบขอ โอ้ กูจะหลุดแล้วแย่แล้ว จริงๆผมมีสิ่งที่เรียก <laughs> ไม่รู้อันซ้ายทางมันเออนั่นแหละอีกใบเดียวอีกใบเดียวจริงๆผมมีสิ่งที่เรียกว่า โอ้ยไม่ให้จบเลยแต่แม่งขัดกูตลอดจริงๆผมมีสิ่งที่เรียกว่าการ์ดอัพดาวนะครับทุกคนแต่ผมเก็บไว้ใช้ยังไม่รีบยังไม่รีบมีอยู่สองอันมั้งถ้าจำไม่ผิดอีกแค่ใบเดียวจะได้จบจบ อันนี้แหละอันนี้แหละ จบแล้ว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  น้องกุหลาบหนามสีน้ำเงินอยู่ย้อมให้เป็นสีแดงด้วยเลือดซะเลยนี่เวลาสุ่มอะไรที่ไม่มีการันตีมันก็เป็นแบบนี้แหละทุกคนมันไม่รู้ว่าปลายทางมันจบที่ตรงไหนแต่มันคงจะจบแล้วใช่ไหมโอ๊ยชาลีไอ้นักวิทยาศาสตร์สองตีจบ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 มันสร้อยคอแตกจัดทำห้าดาวได้ร้อยชิ้นแล้วเนี่ยโอ้มีกูนี กูเนสบรการันตีแล้วการันตีแล้ว มาทำไมใบที่แปดร้อยสิบแล้วเพื่อนๆโอ้โหเอเออาร์แตกสองเออเรื่องของเองเหอะค่ะโฮโนะจะมาไม่มาก็เรื่องของเองแล้วตอนนี้พี่ลุนการ์ดใบสุดท้ายอย่าบอกนะโอ้ ตัวละครมีตัวเดียวต้องเสียพันใบเพื่อเธอไม่เธอสิเพื่อป้าป้า โอ้มึงไม้กู เห็นหน้านี่แล้วอารมณ์ร้อนขึ้น อืม อ๋อ ไม่ พันใบพันใบแน่ทุกคนทรงนี้สีไม่ดงจะจัดทรงไม่ดีเลย ยังไงก็ต้องห้าดาวการแม่มดผมเออ เฮ้ยในใบแรยิ่งกว่าการแม่มดการ skill ความมั่นใจเป็นผิดสเก้มันนามันโหนกจัดนะครับทุกคน <laughs> ผมก็สุ่มรัวจนที่โนบอดี้แซวว่าเร็วโอ้โห ผมได้แม่มดสามตัวในสามนาทีอะทุกคน <laughs> เพื่อนๆว่าถึงพันใบไหมมาเดากัน ผมว่าไม่ถึงผมไม่ถึงผมว่าไม่ถึงเย้ ดีใจทำไมโดนไปเก้าร้อยสามสิบใบ โอ้โหตัวกาชาเหลือสองร้อยเจ็ดสิบใบนะจาก หนึ่งพันสองร้อย ใบรีบปั้นและรีบไปใช้งานมีเหยื่อรอเราอยู่นะเพื่อนๆ เหยื่อใจร้าว อือหือ skill แม่มดห้าดาว ขอชมหน่อยสิว้าวไม่สมบูรณ์เมื่อศัตรูที่ติดสถานะเลือดไหลมาตีเราจะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มพลังป้องกันถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทีมเราทั้งตี้สอง turn ว้าวโคตรหนาเลยนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะนี่ขนาดศูนย์ดาวยังฟังดูดีขนาดนี้แล้วถ้าห้าดาวจะเป็นยังไงทุกคนเรามาดูครับโบ๊ะบา อัตรา buff สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจากป้องกันเพิ่ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีมเราจะหนาจะจัดนะทุกคนอันเนี้ยการอัพดาวที่ผมบอกผมมีอยู่สามอันแล้วผมก็สุ่มสุด skill ไม่ต้องคิดกายหงิดอัพหมดทุก skill ครับแม่มดผมต้องช้ำหมดทุกท่า ไปครับตันหมดแม้แต่ตีธรรมดาไอ้กายก็เอา ตันหมดอย่ากรีดแม่มดพี่นะหนุ่มๆตันห้า skill ว้าว <laughs> อัพแม่มดได้สิบสามดาวเลยนะครับเนี่ยใส่เกินมาแปดเศษ แม่มดขึ้นสู่ห้าดาวเพื่อนๆ Let's go อายา ห้าดาวเรียบร้อย เฮ้ยแม่มดมี costume ด้วย <laughs> อะไรที่ไม่เคยได้เห็นก็กำลังจะได้เห็น <laughs> กูรู้เลยใส่ใส่ใส่ แอล อาร์ แล้วครับผม
見せてもらおう。
<laughs> จะรั่วกับนางพยาบาลแม่มดเลเวลร้อยจ้าพอสวรรค์ไปหมดหมดหมดเรียบร้อย rune เดี๋ยวค่อยใส่แล้วกันเครียดเมืองตังถอดทองที่ไม่ค่อยจะมีอยู่มันต้องเสียทองในการถอด rune โอเคอุปกรณ์เน้นไปที่เลือดครับผมโห เลือดแม่มดเราหนึ่งแสนสี่หมื่นนะทุกคนจริงยังไปได้อีกนะเลือดของแม่มดผมอะถ้าผมเปิดกล่องลึกลับนี้ที่ผมเติมมาอีก สามหมื่น กว่าบาททุกคนนี่ครับแหวนแห่งความหวังลึกลับสำหรับสาย healer จะเพิ่มเลือด เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราตีบวกก็เพิ่มเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ขอ oops ไว้ก่อนนะครับ oops แล้วก่อนจะถึงวันแข่งเรามาทำสิ่งที่อยู่บนหน้าปกคลิปของเรากันก่อนเลยดีกว่าเพื่อนๆ <laughs> พี่มาละน้อง
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีจ้า ใจร้าวเปิดมาด้วยขโมยใส่ภาคภูมิใจของเขาอีกแล้วครับผม แอ แย่แล้วโดนรถป้องกันทุกคน อัตตากลัวน้ำโอ้โหในอนิเมะนี่รอดนะครับโนเอลรอดจากคมดาบของอัสตานะครับแต่ในเกมจะไม่เหมือนในอนิเมะคุณเตรียมโดนใจร้าวอะไรคุณมา ulti แม่มดผมแม่มดผมไม่ตุยครับผมกัน debuff ได้ combo นรกมาแล้วเวทมนต์เลือดรอยเลือดแห่งการทำลายล้างบลัดมาโฮนี่ครับสึนามิเลือด แทงแทงแทงโบงติดเลือดไหลกันทั้งทีมและมันทำให้อัสตาของเราเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และก็เข้าสู่ combo ของแม่มดทันทีและ passive ของแม่มดก็ทำงานอีกครับทำให้อัสตาเป็นอมตะและเวท anti ของอัสตาก็ทำงานทำให้เราเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อพลังป้องกัน หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยและอัสตาเราป้องกัน สามหมื่น ก็จะเพิ่มไป ห้าพันเปอร์เซ็นต์ และนี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับหน้าของเจราว Black Hurricane แปดแสนห้าหมื่น damage จงทุรนทุรายและดิ้นรนอย่างทรมานด้วยเวทฉงโลหิต บ๊อบ ติดพิษติดเลือดไหลติดเผาไหม้มีอาการทุกอย่างแต่เห็นแก่ที่เจ้าเป็นถึงอดีตจักรพรรดิเวทมนต์ก็ไม่อยากให้ทรมานเลยช่วยให้ไปสบายเอง เวทมนต์ของฉัน คือการไม่ยอมแพ้
悔やむがよい。魔女王を軽
พรุ่งนี้วันแข่งจะเป็นภาพนี้หรือเปล่าเรามารับชมกันครับทุกคน วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมถึงตรงนี้นะเพื่อชอบกดไลค์ติดตามแล้วก็กระดิ่งกดใจกัน channel ด้วยนะครับพรุ่งนี้แข่งผมลุยเต็มที่แน่นอนจะแชมป์หรือเปล่าจะไปไกลแค่ไหนมาให้กำลังใจกัน channel กันนะครับพรุ่งนี้วันที่สิบห้าไลฟ์ใน YouTube ช่องกายหงิดสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ไปก่อนที่จะกดไลค์ของวันพรุ่งนี้ที่สิบห้าด้วยนะจ๊ะเจอกันครับ เจอกันนะเจราว